โอ้ นี่ฮะไลฟ์มาแล้วครับ เสียงดังเหมือนเดิมแป๊บนึง โอเค มีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอาวุธโดน reset โอเคเข้าใจ เดี๋ยว ผมเห็นมี Quartermaster กับ War Map ด้วย <laughs> หรือผมเพิ่งเห็นเองช่างมาเถอะ <laughs> ออกมารีอาวุธใหม่ของเราทั้งหมดเข้าใจฮะ รีบวางอาวุธรีบไปฮะ มีของใหม่ไหมไม่มี ระเบิดมีอะไรใหม่ไหม ฮะ เดี๋ยวนะ อ้าว scan grenade ของ Operator หาย กลายเป็น shock grenade แทน What ตายแล้วต้องไปอัปเดตใหม่ <laughs> โอเค โอเค มา ไม่มี scan grenade อ้าวเดี๋ยว bot rush มาจากไหน What Operator <laughs> มี bot rush My goodness โอเค อ่ะ bot rush กับ bot rush มาก่อน ผมใช้ grenade คูได้อยู่แล้วกับ Pain Boost เฮ้ย อะไรเนี่ย Operator มี perk bot rush ที่ CQB ได้ <laughs> เหมือน Hunter แย่จริง อ้าว เฮ้ย แล้วทำไมไอ้นี่มี Utility Satchel ด้วย อะไรเนี่ย What งง งงมาก อ่ะ ช่างมาเถอะ ผมเอาเหมือนเดิมแล้วกัน ไม่ magazine Bulldozer ก็ยังเหมือนเดิม จาก perk ที่ผมเห็นภาพรวมก็ยังเหมือนเดิมนะ เพิ่ม Utility 1 ก็เหมือนเดิม ใช้ bot rush อะ Thermal Charge Beacon ลูกเน็ตเน็ต Shock Beacon Ammo Fabricate เอ้าแล้วทำไม Ammo Fabricate มาอยู่นี่ What the heck คุณท่านเปลี่ยนอะไรเยอะแยะขนาดนี้ Backspacer เหมือนเดิมกับ Hawkeye ฮะ ของอันนี้ แล้วก็ ผมใช้เป็นอันนี้ไปแหละมาริตะ Health Beacon เหมือนเดิมอ่ะฮะ Shock Grenade ยังเหมือนเดิม โอเค perk สองนี้อยู่เหมือนเดิม โอเค โอ้แต่ดูภาพรวมแล้วไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นเนาะ เอ๊ะ อุ๊ย เฮ้ย อ๋อเขาเอา Legion มาไว้ข้างบน เขาบอกว่า mission ใหม่จะมาอีก 43 นาที What อ๋อแสดงว่ายังไม่พร้อมเหรอ เดี๋ยวนะ ถ้าผมปรับ easy อ๋อ ถ้าผมปรับ easy อันนี้จะไม่ขึ้น ถ้าผมปรับเป็น normal อันนี้จะขึ้น นี่ฮะเขาว่าเนี่ย ตอนนี้ผมบอกเลย เป๊ะๆ ก็คือ Ark มันจะมีรูปแบบเหมือนกับ mission ใหม่ขึ้นมา ก็คือ Explode Mace ครับผม ก็คือมีกระบองตีระเบิด Thanks to Experimental Vanguard Tech อ๋อขอบคุณทางด้าน ยุทโธปกรณ์ใหม่ โอเค My Trooper Explosion Incapable When incapable due to misconfiguration safety feature on <laughs> เขาบอกว่า Trooper ระเบิดตัวเองได้ ว่าด้วยที่ว่าผลจาก การที่ว่ามีความระบบความปลอดภัยของระเบิดมันไม่ดี What <laughs> Sandstorm ผมคือสภาพอากาศผิดปกติ ตายละ Arc เจอกับ Warrior Fury ก็คือพวกนี้โจมตีมากขึ้น Warrior Rush ก็ Movement Speed สูงขึ้นแต่ อ๋อ ลดเลือดลง ตายแล้วเจอสองนี้พร้อมกันด้วยใน normal ฮะ ส่วน hard Bug inbound Threat level maximum อันนี้คือถูกตายนอน100%ฮะ เข้าไปปุ๊บเขาบอกว่าอันนี้คือ พวกเนี้ยมันพอเข้าไปแล้วมันจะโดน threat level 5ทันที แล้วก็ Integrate Utility Fabricator ผมก็คือ Regenerate Over Time ผมขอบคุณ เทคใหม่ อันนี้คือข้อส่วนดี ดีแต่ไอพวกนี้ อันนี้คือส่วนดีเหมือนกัน Explosive Mate กับ Mayan เอางี้แล้วกัน ผม ขอไปเล่นตั้งแต่ normal ก่อน เพราะผมอยากเห็นว่า AAS 3 อันนี้รวมกันเป็นยังไง mission ใหม่ที่เขาบอกว่าจะขึ้นมานี่ผมยังไม่แน่ใจนะมันคืออะไร แต่เดี๋ยวผมจะเล่นไปโอเค มา ล็อกมือพร้อม โอ้ยตื่นเต้น ว่ะ ขอว่ากด Z Boss Mutator อ๋อ มันมีให้ดูนี่หว่า นี่ไง Scenario ต่างๆให้ XP สูงขึ้นต่างกันด้วย อ๋อ เยี่ยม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  โอเค ผมไปเล่น normal ก่อน แล้วเดี๋ยวผมกระโดดไป hard ทีเดียว อยากรู้ว่าสภาพเป็นไง อยากรู้ด้วยว่าเป็นที่ไหน มาฮะ ตื่นเต้นแล้ว Field Depot ใช่ไหม ไม่ใช่ว่าโผล่มาด่านเดิม <laughs> โผล่มาด่านเดิมนี่หาอะไรวะยากจริง Federal Network
We break net now to take you live to Valaka, where the Deep Space Vanguard are establishing a foothold on the planet to retake key resources from the Arachnid threat.
โอเค ตอนนี้เรามาดูมา ไลฟ์ไปที่วาลากา มาที่ การ เดี๋ยวทำไมมันยังเป็นพื้นที่เวกเตอร์อยู่ Mission Condition อ๋อนี่ไงมี Mission Condition มาบอกข้างล่างด้วย อ๋อ โอเค เยี่ยมฮะ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ มา ผมไปเล่นกับคนอื่นหน่อยแล้วกันรอบนี้ เฮ้ย
This is Pyre. Area is secure.
โอ้โห
I say again,
เดี๋ยว อากาศขนาด นี้
area is secure.
เฮ้ย อ๋อนี่ไง
Rearm before you proceed to your next objective.
Grenade Launcher มันมีเป็น 4ขีด4ขีด เพื่อบอกระยะของมัน
Pyre to Brimstone, assault and secure mission has been administered by command.
โอ้ เยี่ยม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 ดีฮะดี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 
Carry out the objectives as ordered.
เดี๋ยว
Pyre out.
อ๋อ นี่มีไฟด้วย โอ้ เยี่ยมมากอะ ไปเซตเดบเลเตอร์ไปหนึ่ง โอเค โอเค
Look alive, Brimstone 1. We have incoming threats.
พร้อม
Mission is a go.
My God โหอากาศอย่างนี้ map ใช้ได้ไหม map ใช้ได้อยู่ <laughs> ก็ไม่ได้อะไรมาก โอเค โอ้บอย เจอนี่ก่อนอีก เว้ยยิงโดนหน้าเพื่อน
Be advised, arachnid threat levels have risen.
จะบ้าตายฮะ แย่จริง
Holy fuck, I can't see shit.
Really great sandstorm, doesn't it?
Enemy arachnid patrol detected. Eliminate it to reduce arachnid
Oh
That's a lot of grenadiers.
threat levels in your AO.
my goodness. My goodness.
Can't see dick nothing when looking at the moon.
Well, my goodness ผมมองไม่เห็นอะไรเลยจริงๆ เห็นแต่พลาสมาฟ้าๆวิ่งมา <laughs> ถอยแล้ว โอ้โห ตู เปิดไฟ เหมือนผมจะยิงโดนเพื่อนไม่น้อยฮะ แย่จริง
Watch out, they got a lot of gunners back here as well. Starting to
My god สีฟ้าม่วงมาเพียบเลย เฮ้ย อุ้ย โอ้โห อ๋อ ปืนมันถีบอย่างนี้นี่เอง โอ้ เยี่ยมมากอะ ได้เห็นแล้วว่าปืน Peacemaker ใหม่มันถีบยังไง <laughs> มันถีบแบบดีดขึ้นอย่างเดียว อุ้ย โอ้โห ยิงแล้วมีแอนิเมชันดีดขึ้นอย่างนี้ด้วย โอ้โห แต่กระจายว่ะ <laughs> กระจายอย่างที่ผมบอกจริงๆ โอเค My god my god my god แป๊บนึง ต้องเล็งยิงฮะ ต้องเล็งยิงให้มากขึ้น โอ้ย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 มองไม่เห็น แป๊บนึง ผมฮิวก่อนแล้วกัน ฉีด โอเค เพื่อนมานี่ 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 เดี๋ยวฉีดให้ เพื่อน หยุดนิ่งก่อนได้ไหม ขอเวลา สักนิด
I can't see things for shit.
ให้ข้าพเจ้าได้ฉีดท่านหน่อย เออ นั่นแหละ เล็ก
That's probably why they gave us those new grenades that highlight enemies.
Yeah <laughs> ก็นะ <laughs> ตายแล้ว โอเค
I'm moving in.
พายุ sandstorm มาฮะ มาเพียบเลย My God
Alright, we can move in now.
All right, moving up to go fuck up these bugs. Hoorah!
Hoorah Hoorah
Two more grenadiers there.
Yep. Oh My God.
Oh, four gunners in the back as well. 5.
เมื่อกี้ผมพูดใส่ทีมตั้งนานแย่จริงผมไม่ได้นี่เลยนี่หว่าลืมกดเปิดไมค์ ลืมกดเปิดไมค์เอ้ยโอ้โห My God เฮือ ตายฮะทีเดียว
This is Pyre. Area is secure.
โอ้ยชุด
I say again, area is secure. Rearm before you proceed to your next objective.
My God my God my God
Brimstone 1, this is Vulture 1. Payload is loaded up and en route.
อ๋อก็ว่าอยู่อันนี้คือมันตายแล้วตายแล้วนี่หว่าผมลืมไป
Stay clear of the drop zone.
โอเคว่าฮะ จามไปหน่อยอู้แต่อากาศมันมองแทบไม่เห็นจริงๆฮะ มองเห็นแค่ประมาณ2ฟุตข้างหน้าตัวเองมั้ง2 หรือ 3 ฟุตเออ การ reload กันเหมือนเดิมโอเค
Grenadier 5 feet from me, and I can't see it until it kills me.
Yeah, that's a problem.
Fucking incredible.
Warning, arachnid threat levels have increased.
You really, night plus sandstorm is unbelievable.
My goodness, oh my god.
Large arachnid patrol detected in the field. Its destruction is highly recommended.
We've got 4 grenadiers back there.
ตอนนี้เดี๋ยวช่วยก่อนช่วยไม่ได้ฮะ ประเด็นคือตอนนี้เราไม่มีนี่ไง เออผมจะใช้ mace เลย อ๋อเนี่ยกระบองจริงด้วย
Trying to get used to this new grenade.
Wait a minute, I just see that the new melee mace. Oh my goodness. Nope, never mind. <laughs> Whoa.
I want to go home.
My god ปืนแบบนี้ทีบอย่างนี้ Oh my god ชักแป๊บนึงชักด่วน ถอยถอยถอยดี
Did they extend the range for the grenadiers?
ๆมองไม่เห็นจริงฮะ โอ้ยโอ้โหแล้วปืนนี่ถีบมากแบบไม่เล็ง ตายตายตายเพราะว่าผมต้องไปใช้กระบอกเยอะขึ้นหน่อย เพราะเหมือนกระบอกนี้มัน โดนจำกัดการใช้งาน โอเคโอ้อันนี้ผมค่อยมองง่ายหน่อยว่าผมเล็ง
AO is secure.
grenade launcher ไว้ตรงไหน
Keep the pace, Brimstone 1. Let's reload and push forward. No letting up now.
ฉีดโอเค ฉีดแล้ววิ่งถอย
This is Pyre. Build tools out on the double, Brimstone 1. You have incoming arachnid threats with no time to lose.
โอ้ boy
Move it.
Be advised, sensors indicate arachnid threat levels have risen.
โอเค เตรียม ฉีด
These grenadiers really don't like me.
HQ needs to give us some fucking night vision.
That would be great idea. <laughs> That would be great idea ฮะ <laughs> โอเคไป ถ้ามี night vision ก็นะถ้ามีให้ก็ดีเนาะ
Well, it certainly makes the game more interesting.
<laughs> ก็นะ มันก็อย่างนั้นแหละ แต่ตอนนี้กระสุนผมเหลือน้อยละแย่จริงไม่ได้สังเกตกระสุนตัวเองเลย ตอนยิงเนี่ย อ๋อ ผมวางกล่องให้อยู่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเค ไปฝั่งโน้นนะ โอเค หน้าที่ผมคือวิ่งเติมเลือดไปก่อน เสียงมันเงียบเหลือเกิน มีแต่เสียงลมพายุ
No.
แต่ผมยังไม่เจอด่านใหม่ นะเมื่อกี้แย่จริง
We are reading that the mobile headquarters is online and operating at full capacity.
สงสัยมันยังไม่มามั้งจำเวลาเมื่อ กี้
Stand by to receive the ARC.
แต่หมายน่าจะเปิดตอนตีหนึ่งแน่เลย <laughs> โอ้โห
Loaded up with the payload, Vulture 1 on the way. Clear the drop zone.
เจ็บมาฉีด แล้วประเด็นคือตอนนี้ visibility ผมน้อยมาก มองอะไรไม่เห็น เพราะฉะนั้นต้อง อุ๊ย โอ้ นี่แบบใหม่ เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม
Payload has been delivered.
กด R press mode
Brimstone 1 have the Ark. Vulture 1 returning to base.
อ๋อ เป็น กริดมองเห็นอย่างนี้นี่เอง เยี่ยมฮะเยี่ยมเยี่ยม เอามาเบาตรงนี้ด้วยว่าอะไร rotate อะไรทำยังไง อ๋อมีมาเป็นกริดให้เลยนี่หว่า เออ ดูดีดูดี ชอบชอบชอบ เฮ้ย เออ จะว่าไปแล้วมันมี อ๋อ อ๋อ เป็น อ๋อ มันเป็นป้อมอย่างนี้ ป้อมเล็ก <laughs> โอ้ ตาย ตายละ โอเค มา ผมสร้างนี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวไม่เป็นไร ถ้าป้อมเล็กไม่พอก็เดี๋ยวผมค่อยว่ากัน แต่ป้อมเล็กมันเอาไว้วางมุมไหนอะ นั่นคือประเด็นที่ผมไม่รู้ วางมุมนี้ได้เนาะ My God งานนี้ต้องลองของใหม่หน่อย ลองดูดิว่ามันเป็นยังไง <laughs> Enter turret My God โอ้โห โอ้โห โอ้แล้วขึ้นเป้าเลยด้วย โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ว่ะ วางปืนทีก็ตกที อ๋อ นี่ไง ถ้ายิงไปเรื่อยๆมันก็ลด เออ น่าสนใจฮะ โอ เค
Oh, that's very interesting.
Oh, the turret is pretty lovely.
No, it just damages itself. That's how it limits.
Yeah, you have to repair it every time you fire. <laughs>
I can't even tell if we have a base because you can't see from one end to the other.
ก็ใช่ครับเพราะมันมองไม่เห็นจริงๆ <laughs> มันมืดสนิทจริงๆเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อนลืมเลย ปิดด้านนี้โอเค
Pulse detected.
พอมาละ
Readings look good so far, Brimstone 1.
แป๊บนึงฮะ
I am detecting a lot of arachnid activity, so expect company.
โอเคพร้อมฮะ
Attention! Elevated arachnid threat levels have been detected.
โอ้ my god แป๊บนึงผมขึ้นป้อมก่อนลองดูก่อน my god มีโดนไหมเนี่ยประเด็นคือมองไม่เห็น I didn't even know that I should hit it or not when I'm in the turret.
Warning. The base is under attack.
My god โอ้โหแต่รัวมากก็ไม่ได้รัวมากนี่คือปืนเสียหายว่ะมันต้องเป็นคนหนึ่งคอยซ่อมอ่ะเพราะอาจจะจริงคือซ่อมไปลุยไปนี่ไม่ไหวเหมือนกันไอ้ผมลืมป้อมปืนตรงนู้นเลยโอเคว่ายเพื่อนยิงโดนแบบมองไม่เห็น
Warning. The Ark is under attack.
โอ้แต่ HMG นี่คือมองไม่ออกเลยครับว่าผมยิงโดนหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันไม่ขึ้น hit mark มันไม่ขึ้น hit marker ให้
Warning. The base is under attack.
Arc is at 25% complete.
Arc 25% โอเคนี่ผมยิงโดนกำแพงหรือว่าผมยิงโดนแมลงเนี่ยผมมองไม่ออกผมรู้สึกว่าผมยิงโดนกำแพงเลยแย่เพราะมันเหมือนมีรอยส้มๆขึ้นข้างหน้าผมเนี่ย My God โอเค My God Twin MG Emplacement มองไม่ออกเหมือนกันว่ายิงโดนอะไรเนี่ยตอนนี้มองไม่เห็นว่ายิงมาจากไหน
Warning. The base is under attack.
โอเคผมวิ่งไปซ่อมนี้ก่อนดีกว่าโอ้มาเขาได้ด้วยโอ้ my god โดนออกทัน เกือบไปแล้ว
Brimstone 1, hang in there. Arc data collection is reading at 50%.
โอ้โห แป๊บนึง โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ป้อมปืนเฮ้ย เดี๋ยวนะป้อมปืนยิงได้ไง เมื่อกี้ผมเหมือนผมเห็นว่าป้อมปืนมันยิง เว้ย
Warning.
ชิด ไม่มองไม่เห็น
The base is under attack.
เมื่อกี้เหมือนผมเห็นว่าป้อมปืนผมมันยิงได้เฉยเลย โอเค ยืมไว้ก่อน
Got the grenadier right here.
To be honest, I didn't even know where I'm shooting at.
Arc is at 75%.
Where I'm shooting at.
We're almost there, Brimstone 1.
โอเคซ่อมก่อน โอ้แล้วซ่อมยากด้วยต้องวางแบบจอตรงๆอ่ะ โอเค
Warning. The base is under attack.
ทำไมผมเห็นว่าป้อมปืนผมยังอยู่แย่จริง เนี่ยผมเห็นว่าป้อมปืนผมอยู่แล้วผมยังเห็นรอยกระสุนด้วย <laughs> มันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไรเนี่ยทำไมผมเห็นว่าป้อมปืนผมยังอยู่ เนี่ยจะมีรอยกระสุนเห็นยิงลงไปชัดๆเลยโอ้โห
The base is under attack.
อะไรเนี่ย ป้อมปืนล่องหนเหรอ What? อ๋อโอเคอันนี้3ขีด อ๋อ3ขีดคือรอยหน้าโอเค โอเคผมพอกะระยะได้บ้างละ อุ้ย จะเปิดใส่หน้าตัวเองตามเคย
Good job, troopers. We are reading the Ark has completed its data collection.
โอเครอบนี้ ปวดหัวแน่นอน
Prepare to pack up and extract.
This is Vulture 1. Evac is on the way.
My God God ยิงยิงยิง <laughs> ยิงแบบไม่มองนี่แบบปืนถีบขึ้นหัวมาก <laughs> ไปไหน
Move it to the LZ, troopers.
ฝั่งนู้น ชิบแปงละ
Hustle up.
ผมต้องวิ่งละ
Can't wait to get to the fucking ship in this shitty ass weather.
โอเคประเด็นคือเราจะชุบตัวเองไม่ได้ดิถ้าเรารีบเกิน เดี๋ยวแล้วทุกคน
All right, exit through the east side of the base.
วิ่งกันออกไปหมด เลยชี้
Try to move in a clump.
โอเควิ่ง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 
A
วิ่งอย่างเดียววิ่งอย่าง เดียว
lot of them right there.
ชิด เฮ้ยติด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  โอเคผมยิงย้อนให้อุ้ยไก่นู่นเลยนี่หว่าเว้ยมองไม่เห็น ไปถ่ายมาไปถ่ายมา มองไม่เห็นจริงๆ
Your melees are powered up right.
My God What ผมโดน damage จากอะไร วันนี้ไง floodlight จากยาน อ๋อมองเห็นไฟ โอ้มีเปิดไฟ floodlight สว่างแล้ว <laughs> สว่างจ้า อ๋อเนี่ยมันขึ้นว่า on board ด้วยผมเพิ่งสังเกตได้จริง ตรงมุมขวาบนฮะไอ้ซ้ายบนโทษฮะ มันขึ้นตรงเลขนี้ ว่า on board ได้กี่คน โอ้นี่ตายเรื่อยๆนี่หว่าเหลือ1/9แค่9คน My God โอ้โอ้โอ้
Trauma stabilized.
Boys, you're literally it. Get in the ship so we can leave.
อ๋อนี่ไงพอขึ้นปุ๊บมันจะขึ้นด้วยว่า drop ship enter เป็นพร้อมออกยาน drop ship left what drop ship ไปแล้วเหรอไม่ใช่ <laughs> มันจะบอกว่าเราออกจาก drop ship เนาะโอเค ยิง ตามแนวสูงมาก่อน
Did they get rid of reviving?
There was a mutator.
Oh, okay. Well, I got taken up by one single tiny little crappy thing.
We're leaving in 30 seconds. Get in the ship or be left behind.
They could have thrown a rock at me and I would have died.
โอเค ขึ้นละ8เล็กหนึ่ง โอ้ยขอโทษฮะผมจ้าไปละ โอเคขึ้นครบ
Find your assigned seat and we're returning to the Gurren now.
คัดคัดเลยเราก็ต้องถอยแล้วเยี่ยมมาก ฝ่ายยอดไม่น่าเชื่อครับว่าผมจะดีแล้วเหมือนคนภาคอันนี้คนใหม่ด้วยนะคนภาคตอนที่เฟสเน็ตขึ้นมา โอ้เยี่ยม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  สุดยอดฮะ แม่ อ๋อนี่ไงข้างบนมันขึ้นคำอธิบาย detail ด้วยว่าเราเล่นโหมดอะไรอยู่ ระดับความยากเท่าไหร่แล้วก็สถานที่ที่ไหน โอ้ดีขึ้นเยอะเลย แต่เดี๋ยวผมต้องดูหน่อยว่าไอ้ระบบ EXP นี้มันใหม่แค่ไหน Revive 7 Ally What ผมมี Revive ด้วยเหรอ แล้วทำไม 19 20 มันหายไปไหนเนี่ย โอ้มันแต่เหมือนได้ EXP น้อยลงนิดนึง โอเค Scoreboard ก็ยังบอกเหมือนเดิมโอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคฮะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนเยอะเดี๋ยวผมจะเล่นสักแมตช์2แมตช์เลยเดี๋ยวดูก่อน โอเค โชคดีฮะเจอแมตช์ต่อไป